สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน <laughs> พอกับแม่เจนี่อีได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินแล้ววันนี้นะ <laughs> แม่เจนี่สิพาเฮ็ดผัดเผ็ดพี่น้องผัดเผ็ดไก่ผัดเผ็ดไก่เฮ็ดผัดเผ็ดไก่กินพี่น้อง อันนี้ซีนไก่ อันนี้ ใบขี้หูดกับบักพริก <laughs> อันนี้คือบักถั่วกับบักเขือบักเขือก็สีอันนี้ยังน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันเป็นแนวนี้ มันบ่แม่นสิสดสิไหมคือว่าเนาะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผักบัวละพาเอาพริกแกงใส่พี่น้อง <laughs> สูตรแม่เจนี่เองแม่แม่เจนี่เองได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้องเนาะใส่พริกแกงก่อนเฮ็ดผัดเผ็ดกินข้าวแลงพี่น้องนี่จะไก่ใส่ไก่ลงมานี่พี่น้องสูตรแม่เจนี่เองเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสิมาปรุงมันนี่นะใส่น้ำปลาก่อนใส่แป้งนัวนะพี่น้องอันนี้น้ำตาลพี่น้องใส่เกลือน้ำหน่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขัวไก่สุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หอมหวนหวนพี่น้องเอ๋ย จากนั้นเราสิเอาหมักถั่วใส่เนาะพี่น้อง ใส่ถั่ว ใส่เกลือพร้อมกันเลย หอมหอมพี่น้องเอ๋ย
Well, that's not one patio
หอมอยู่หอมอยู่สวนทวนพี่น้องเอ้ย จะได้พี่น้องหน้าตาเป็นตะกินอยู่บ่ เป็นตาใส่ไหลอยู่บ่ หลังจากนี้เขาจะเอาบัวละพาใส่พี่น้อง บัวละพา ใส่บัวละพา โอ้ย ซีบมึงพี่น้อง ได้หรือบ่ อืมผู้ดีแสบ ได้เลยพี่น้องเอ้ย หมดเวลาเสิร์ฟแล้ววันนี้หมดไป
You go
ผัดเผ็ดไก่พี่น้อง <laughs> อาหารแดง มาเลยพี่น้องมาแสบน้ำกันเด้อ พร้อมเสิร์ฟแล้ว หน้าตาก็เป็นตะกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปไปกินกันมาเนี่ยนะ ไปกินผัดเผ็ดราดข้าวสวยร้อนๆ แซ่บ